สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันมีเพื่อนเป็นคนเส้นตื้นจะทำยังไง เอ้ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แต่แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ วันนี้บิวรออยู่ไหมเนี่ย เอ้า บิวรออยู่พอดีเลย โห กว่าจะมา อืมอืมโทษโทษ จำเมื่อวานได้ไหมที่ฉันส่งคลิปไปให้ดูอ่ะ คือมันเป็นหมากำลังแบบ กำลังกัดเงาตัวเองในกระจกอ่ะ แบบคุยกับตัวเองเห่าตัวเองอ่ะ <laughs> ใช่ ฮะ เธอขำขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ขำมากเลย เออเส้นตื้นจัง อะไรเราไม่ได้คนเส้นตื้นนะ เราแบบว่าเป็นคน alert อะไรแบบเนี้ย alert ก็ alert ไปเข้าเรียนกัน อ้าวมาพอดีเลย เซยเอ้ย เซย พูดอะไรตลกอะ ฮะ อะไร อะไรก่อน แค่นี้ก็ขำเหรอ ใช่ขำมากเลย ฉันไม่ได้เรียกนายไปนั่งที่ไป บ๊ายบาย ไปไหนก็ไปไป โอเค เธอมานั่งตรงนี้นะ เลิกขำก่อน แย่งที่ไปเลย ไปยืนหน้าห้องเอาเอง เธอดูนี่นะ ฉันจะทำหน้าตลกอะไรให้ดู เป็นไรอ่ะ ฮะ แค่แค่นี้ก็ขำ โอเค ขำ โอ๊ย อะไรก่อน เฮ้ย ดูนี่ดิ นี่ดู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 อะไรอ่ะ ดูนี่ดิ อะไรอ่ะ ดูหน้าพี่เขาสิ ฮะ ก็เนี่ยรูปเนี้ย พี่เขาหลับตา ฮะ แค่นี้ก็ขำเหรอ ใช่ขำสิ เธอไม่ขำเหรอ โอ้ย เสียงขำก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว เอานั่น ทุกคน วันนี้ฉันมีผ้าอะไรมาโพสให้ดู ชอบอะไรอ่ะ ดูหน่อยนะ อืมอืมอืม เออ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  ทำท่าอะไรอ่ะ นี่ท่าดี <laughs> เฮ้ยนั่นชีคะโอ้โห ระวังโทรศัพท์ตกจริงด้วย <laughs> ฮะ นี่เธอขำอะไรอ่ะ บิว ก็ขำเพื่อนไง จะให้ฉันขำอะไร เอ่อแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกตลกอะไรมาก นั่นน่ะสิ ใครจะไม่ตลกอ่ะ เส้นตื้นขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยไอ้คำเนี้ยเขาเขียนเองเลยนะเขาแต่งเรื่องเองณวันที่นี้ห้ามเขาโรงเรียน <laughs> ห้ามเขาโรงเรียน <laughs> ห้ามเขาโรงเรียนเขียนผิด ก็เขียนผิดเองนะ <laughs> เขียนผิด กลายเป็นเขาเลยอะ <laughs> โอเคขำก็ขำเอ๊ะขำก็ได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะ ตอนพักเที่ยง มาซื้อน้ำกัน ฉันอยากกินน้ำอันนั้นน่ะไอเนี่ยน้ำโค้ก เอ้ยชาเขียวดีกว่า นี่แล้วฉันจะกดให้เธอเอาอันนี้แหละอืมฉันให้เนี่ยฉันไม่เคยกินรสชาเขียวมาก่อนเลยนะ เฮ้ยแล้วเธอก็ซื้อชาเขียวเอ้ยชาเขียวให้ฉันหน่อย อืมอ้าวนี่มันรสโค้กนี่น้ำมันน้ำโค้กไม่ใช่ชาเขียวเหรอ <laughs> กอดผิด <laughs> แค่นี้ก็ขำ เส้นตื้นจัง อืมไม่เป็นไรฉันไม่โกรธอะไรเธอหรอก อืม เธอขำเนี่ยแล้วน้ำมันก็กระเด็นใส่มือฉันเนี่ยกระชาด น้ำร้อนไหม หมายถึงน้ำอะไร น้ำที่โดนมือเธอ อุ่นๆจ้ะอุ่นๆจ้ะ เอ้ยเย็นจ้ะ ล้างมือดีกว่า สวัสดีครับฟู <laughs> ฮะอะไรก่อน แค่พูดแค่นี้ก็ขำใช่ไหม ขำมากเลย แล้วแต่เธอเลยละกันนะถ้าเธออยากจะขำก็ขำไปเลย ฉันสวยใช่ไหม อ่าฉันเหมือนแบบเจ้าหญิงแอเรียลอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็เจ้าหญิงเบล <laughs> พูดอะไรอะ แค่ฉันพูดว่าสวยแค่นี้ก็ผิดละ มานี่เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟัง แค่เธอ <laughs> เสียงเพี้ยน <laughs> ปกติฉันก็ไม่ได้เพี้ยนนะวันนี้ฉันอาจจะแบบ เสียงเพี้ยนนิดนึง <laughs> โอ๊ยฉันเหนื่อยกับเธอมากนะล้างดีกว่าล้างล้างมือก่อนแป๊บนึง เอ้ยโอ๊ยเปิดน้ำลงไปกระจายเลอะเต็มเสื้อเลยอ่ะ เต็มเสื้อเลย ได้อาบน้ำแบบชุ่มฉ่ำอาบน้ำแร่ใช่น้ำนม นี่มันน้ำก๊อก โอ้ยน้ำก๊อกเอ้ยน้ำอะไรน้ำก๊อกโอ้ย โอ้ย <laughs> พูดผิด ทุกคนคะถ้าทุกคนมีเพื่อนแบบนี้ทุกคนจะทำยังไงคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและใครที่มีเพื่อนเส้นตื้นแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝากติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ